สวัสดีค่ะ โบ๊ทค่ะ ศิษย์เก่าจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โบ๊ทจะชวนรุ่นพี่มหิดลจากคณะต่างๆ มาร่วมแชร์ประสบการณ์การทำงาน รวมถึงวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งาน และเพื่อให้เราได้รู้จักหลากหลายอาชีพจากหลากหลายคณะกันค่ะ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลการเมืองและเศรษฐกิจที่กรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ที่จะมาร่วมแชร์ชีวิตการทำงานในวันนี้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เอลแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมเอลฟ์ ปวินพล ธีระวงศ์นะครับ จบจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาวิชาสังคมศาสตร์ รุ่น 58 ครับ
ตอนนี้เอลฟ์ทำอาชีพอะไรอยู่อยากให้แนะนำให้น้องๆรู้จักหน่อยค่ะ
ตอนนี้เอลก็เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลการเมืองและเศรษฐกิจอยู่ที่กรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งของเจ้าหน้าที่โครงการ หมายความว่าไม่ใช่ข้าราชการครับ แต่ว่าเป็นพนักงานที่ทำงานให้รัฐครับ กองยุโรปกลางที่เอลสังกัดอยู่ก็จะดูแลประเทศในภูมิภาคยุโรปกลางและก็ยุโรปเหนือด้วยครับ ประเทศในยุโรปกลางก็อย่างเช่นเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ โปแลนด์นะครับ ถ้าในยุโรปเหนือก็อย่างเช่นเดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ อะไรประมาณนี้ครับ
และอย่างตำแหน่งที่เอลฟ์กำลังทำอยู่ล่ะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลการเมืองและเศรษฐกิจที่กรมยุโรปเนี่ย คือเอลฟ์ต้องทำอะไรบ้าง
ถ้าพูดถึงเนื้องานนะครับ เอลก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็จะเป็นการประสานงานระหว่างหน่วยงานภายในกระทรวงการต่างประเทศเอง หรือว่าจะเป็นการประสานงานระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงอื่นๆ ภายในรัฐบาลไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นการประสานงานระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับสถานทูตไทยที่อยู่ในทวีปยุโรป หรือสถานทูตยุโรปที่อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลครับตามข่าวสารพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นในยุโรปนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่จะได้รับก็จะได้รับมาจากสถานทูตไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆในยุโรป ก็จะคอยรายงานข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นมาทางโทรเลขของกระทรวงนะครับเราก็จะสรุปข้อมูลต่างๆ บวกกับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือต่างๆ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศ วิเคราะห์เป็นรายงานการวิเคราะห์ข่าวสารต่างๆครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นงานด้านการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคยุโรปให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการประชุมทวิภาคีระหว่างไทยกับประเทศในภูมิภาคยุโรปนะครับ เพื่อดำเนินความร่วมมือในด้านต่างๆ หรือโอกาสที่ผู้นำของประเทศเราจะได้ไปพบกับผู้นำของประเทศอื่น ในส่วนนี้เราก็มีหน้าที่ในการจัดเตรียมข้อมูล เพื่อที่จะให้ผู้นำของเรามีความพร้อมในการไปเจรจา หรือว่าพบกับผู้นำประเทศต่างๆด้วยครับ
ทีนี้อยากให้เอลช่วยแนะนำวิธีการสมัครงานหน่อยค่ะ
ก็ติดตามข่าวสารประกาศรับสมัครงานจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ หรือว่าในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ในเพจ Facebook ก็กดติดดาวไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีการประกาศรับสมัครตำแหน่งต่างๆ ส่วนในเรื่องของขั้นตอนการสมัครนะครับ จะเป็นการส่งใบสมัครพร้อมกับมีการกรอกรายละเอียดนะครับ อาจจะมีการถามคำถามอะไรบ้างเล็กน้อย ก็กรอกให้ครบถ้วนแล้วก็ตอบให้ดีนะครับ ส่งเอกสารเพิ่มเติมก็จะมีอย่างเช่น CV หรือว่าเป็น transcript แล้วก็เอกสารส่วนตัวบางอย่างนะครับ เมื่อผ่านด่านการส่งเอกสารการสมัครไปแล้ว ถ้าเขาคัดเลือกเรา เราก็จะต้องเข้าสู่รอบการสอบข้อเขียน อย่างของเอลตอนที่สอบข้อเขียนก็จะเป็นเขียนเรียงความตอบคำถามนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ถามคำถามอย่างเช่นว่า หลังจากยุคโควิดแล้วเราจะมีแผนการพัฒนาฟื้นฟูประเทศไทยยังไงบ้าง หรือว่าถามอย่างเช่นว่าประเทศไทยเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนบ้าง อะไรประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้พอสมควรเกี่ยวกับประเทศของเรา เมื่อผ่านรอบข้อเขียนแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่รอบการสัมภาษณ์ รอบสัมภาษณ์ของเอลก็สัมภาษณ์ที่กรมยุโรปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่รับเอลเข้าไปทำงาน โดยตอนนั้นก็สัมภาษณ์กับเลขานุการกรม แล้วก็พี่นักการทูตอีกหนึ่งคนครับ ก็ไม่ยากเลยครับในขั้นตอนการสัมภาษณ์ก็สบายๆง่ายๆ แค่ถามประวัติความเป็นมาของเราว่าเราเรียนที่ไหนมาจบจากที่ไหนมาเคยทำอะไรบ้าง ประวัติการทำงานของเรา
สำหรับเอลฟ์เองเนี่ยคือสนใจงานด้านการต่างประเทศมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ แล้วเอลฟ์มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอนที่เอลเรียนอยู่ที่มหิดลนะครับ เอลก็เป็นทูตวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยครับ โอกาสตรงนี้ที่เราได้ทำหน้าที่เป็นทูตวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหิดลตลอดทั้ง 4 ปีที่เรียนอยู่ที่มหิดลก็ทำให้เอลได้พัฒนาทักษะแล้วก็ความรู้ความสามารถที่จะทำให้สามารถทำงานในด้านการต่างประเทศได้ดีขึ้นครับ
อันนี้ทุกคนสามารถเป็นได้ไหมคะ ถ้าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลแล้วเนี่ย
ใช่ครับ นักศึกษาระดับปริญญาตรีทุกคนสามารถสมัครได้ครับ ไม่ว่าจะอยู่ปีไหน แล้วเอลฟ์ก็ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนะครับ กับมหาวิทยาลัยที่เป็น partner กับมหาวิทยาลัยของเราครับ ตอนนั้นเอลก็ไปที่ University of Konstanz ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ก็ไปเรียนสาขาวิชา Politics and Public Administration หลังจากที่เอลจบโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนเป็นเวลา 1 ปีนะครับ เอลก็รู้สึกว่ายังเหลือเวลาที่เอลสามารถทำอะไรได้อีกในยุโรป อยากหาโอกาสที่จะฝึกงานต่อที่ยุโรปเลยครับ ก็คิดว่าที่ฝึกงานที่ไหนที่เราจะทำได้และเราอยากทำก็คิดว่างานด้านการต่างประเทศ จึงเลือกไปฝึกงานที่สถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงเบอร์ลิน และก็ที่กรุงเฮกครับผม ที่เบอร์ลินเอลก็ไปฝึกในฝ่ายพาณิชย์นะครับ มีหน้าที่ในการส่งเสริมการค้าของประเทศไทย ให้ผู้ค้าของไทยนะครับมีศักยภาพมากขึ้น ในการส่งออกสินค้าไปให้มากที่สุดนะครับ ตอนที่ไป สถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงเฮกก็ได้มีโอกาสทำงานใน 2 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายแรกก็เป็นฝ่ายการเมืองเศรษฐกิจและองค์การระหว่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นเชิงวิชาการ งานก็จะมีเนื้อหาคล้ายๆ กับตอนที่เอลทำงานอยู่ณตอนนี้ อีกฝ่ายหนึ่งที่เอลได้ทำก็คือสารนิเทศและพิธีการทูตนะครับ ฝ่ายนี้ก็จะเป็นเชิงประชาสัมพันธ์ เป็นเหมือนฝ่าย PR ของประเทศไทยนะครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมของประเทศไทยให้เป็นที่รับรู้ของชาวต่างชาติ
ในส่วนของภาษาอังกฤษที่ใช้ในการทำงานเนี่ยอยากรู้ว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาฝึกฝนในด้านไหนบ้างคะ
ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ ก็ครบทั้ง 4 ด้านเลยครับ ฟังพูดอ่านเขียนนะครับ เราก็ต้องพัฒนาไปอย่างพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ทั้ง Input แล้วก็ Output ในส่วนของ Input คือการ ฟังแล้วก็การอ่าน อ่านงานเขียนที่ดีๆให้มาก ฟังการพูดภาษาอังกฤษให้มาก ถ้าเรามี input มากพอเราก็จะสามารถสร้าง output นั่นก็คือการพูดออกไปหรือว่าการเขียนออกไปได้ดีมากขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเขียนนะครับ เอลมองว่าเป็นพื้นฐานของการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ดีมากๆ เพราะว่าเราจะมีเวลาได้นั่งจดจ่ออยู่กับการจรดปลายปากกาลงไปร่างออกมาสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารนะครับ วางโครงสร้างของสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปอย่างเป็นระบบ ถ้าเราสามารถวางสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปได้อย่างเป็นระบบแล้ว เราก็จะสามารถพูดออกไปได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น
และจากสาขาที่เอลฟ์เรียนจบมาเนี่ยสังคมศาสตร์ใช่ไหมคะ มีวิชาไหนที่สามารถนำมาปรับใช้กับอาชีพที่เราทำอยู่ได้บ้าง
เราก็จะได้ศึกษาเรื่องของทฤษฎีการเมืองระหว่างประเทศ ระบอบการปกครองต่างๆ เราก็จะได้เรียนเรื่องของประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์โลก ประวัติศาสตร์ประเทศไทย การทูตและการเจรจาด้วยนะครับ ซึ่งวิชาเหล่านี้ครับเอลมองว่าเป็นประโยชน์ในด้านงานการต่างประเทศมากๆเลยครับ
ทีนี้ถามหน่อยว่าเอลฟ์คิดว่าอะไรคือ soft skill สำหรับตำแหน่งที่เอลฟ์กำลังทำอยู่นี้
อย่างแรกเลยคือ communication skill ครับ ทักษะทางด้านการสื่อสาร เพราะว่าเราจะต้องสื่อสารทั้งการเขียนและสื่อสารทั้งการพูด งานทางด้านการต่างประเทศประกอบไปด้วยการเจรจา การพบปะผู้คน การติดต่อประสานงานต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทาง verbal skill หมายถึงด้วยคำพูดและ non verbal skill ที่ไม่ใช่คำพูดก็คือสีหน้าท่าทางร่างกาย communication skill อันดับแรกเลยครับ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ analytical skill หรือว่าทักษะในการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ หาเหตุผลต่างๆนะครับมองสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน อันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลการเมืองและเศรษฐกิจและข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นและสำคัญนะครับ สุดท้ายก็น่าจะเป็น leadership ครับ สิ่งที่เราคิดว่าเป็น soft skill ที่ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ในทัศนะของเอลไม่ใช่แค่เป็นผู้นำคนอื่น แต่เราต้องเป็นผู้นำตัวเองได้ด้วย ก็คือจะต้องสามารถรู้ว่าเราจะทำอะไรและเราจะทำเพราะอะไรครับ
และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนน่าจะต้องอยากรู้มากแน่เลย นั่นก็คือเงินเดือนล่ะคะ เงินเดือนในสายอาชีพนี้ในตำแหน่งที่เอลฟ์ทำอยู่เนี่ยสตาร์ทที่เท่าไหร่
ก็พื้นฐานเลยครับ 15,000 บาทครับ แต่ว่าหลังจากที่ทำงานไปสักพักก็จะมีการเพิ่มเงินเดือนขึ้นเล็กน้อยครับผม
และในส่วนของตำแหน่งนี้เนี่ยโบ๊ทอยากรู้ว่าเราสามารถเติบโตขึ้นไปได้อีกไหมคะ
ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราชอบจริงๆ ขั้นต่อไปในสายงานนี้ก็คือการสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการเป็นนักการทูตนะครับ การสอบเข้าเป็นนักการทูตนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ภาค ภาคกก็จะเป็นการสอบปรนัย ความรู้ทั่วไป แล้วก็ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ ภาคขอก็จะเป็นการสอบอัตนัย เป็นการเขียนเรียงความ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องที่เจาะลึกการเป็นนักการทูตทักษะต่างๆนะครับแล้วก็ทักษะการแปลทักษะการย่อความต่างๆภาคคอภาคสุดท้ายก็จะเป็นการสัมภาษณ์แล้วก็เก็บตัวครับผมซึ่งถ้าผ่าน3ด่านนี้ได้ก็จะเข้าได้เป็นนักการทูตครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้เอลฝากอะไรถึงน้องๆหน่อย น้องๆที่สนใจในตำแหน่งนี้อาชีพนี้
ถ้าใครที่สนใจจะทำงานในด้านการต่างประเทศนะครับก็ฝึกทักษะภาษาอังกฤษให้ดีๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่แค่ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องการคนที่มีความรู้ภาษาที่3อื่นๆด้วยเช่นกันถ้ามีทักษะการสื่อสารภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษด้วยก็จะเยี่ยมไปเลยครับนอกจากนี้แล้วก็ต้องติดตามข่าวสารข้อมูลการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่เกิดขึ้นในโลกของเราและภายในประเทศของเราด้วยครับเพราะว่าก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเอาไปสอบเป็นนักการทูตต่อไปได้ครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเอลฟ์มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแชร์ชีวิตและประสบการณ์การทำงานกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากๆครับ